สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล่าพิสูจน์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูดูดันๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครเข้ามานะคะ ลองดูนะคะ เช็คสัญญาณภาพ สัญญาณเสียงนะคะ ว่าชัดเจนไหมคะ ช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยได้ไหมคะ ชัดเจนดีไหมเอ่ยก็เข้ามาแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท่านใดอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ บางท่านหนูคิดว่าบางท่านน่าจะทานข้าวด้วยดูไปด้วยนะคะ บางท่านก็นะคะ ยังอยู่นอกบ้านอยู่เลยนะคะ ก็นะคะ รับชมจากที่ไหนนะคะ พิมพ์มาบอกได้นะคะว่าชัดเจนไหมคะ ก็วันนี้ทุกคนคะ location นี้นะคะ หนูเคยมาแล้ว วันนี้ทุกคนคะกลับมาพิสูจน์กับ location นี้อีกครั้งนะคะ ก็ ทุกคนคะฝากเข้าไปติดตามทางแอปพลิเคชันสีแดงนะคะ ช่องตัว ยู นะคะ เดี๋ยวหนูกดให้ดูนะ ใครยังไม่เคยติดตาม หนูอยากให้ทุกคนนะคะ เมตตาเข้าไปทุกคนคะเข้าไปติดตามหน่อยได้ไหมคะล่าพิสูจน์ค่ะ พิมพ์คำว่าล่าพิสูจน์นะคะ ในแอปพลิเคชันสีแดงนะคะ แอปตัว U นะคะ ทางเขาเรียก U YouTube นะคะ เดี๋ยวนะคะ เรียกนะคะ ภาษานะคะ โซเชียลเขาจะเรียก YouTube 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 นะคะ ก็ทุกคนคะฝากเข้า ฝากเข้าไปกดติดตามทางแอปแดงด้วยนะคะ พิมพ์คำว่าล่าพิสูจน์นะคะ ไปกดดูย้อนหลังนะคะ ถ้าเมตตาเรานะคะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะทุกคนคะ เข้าไปกดดูย้อนหลังได้นะคะ มันจะมีโฆษณาแบบนี้ นะคะ มันจะมีโฆษณาแบบนี้ทุกคนคะ นะคะ ก็อย่าอย่าถ้าเมตตาเรานะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ มันจะมีโฆษณาขึ้นเนี่ยทุกคนคะไปดูย้อนหลังได้นะคะ ผ่านนะคะ ช่องนะคะ YouTube แอปแดงนะคะ เนี่ยมันจะมีโฆษณาแบบเนี้ยทุกคนคะทนดูนิดนึงเมตตาหนูนะ ทนดูนิดนึงหลับหูหลับตาดูไปหน่อยนึงนะแม่นะ เดี๋ยวมันก็จบ พอจบแล้วก็นะคะ มันจะมีคำเอ่อ เขาเรียกอะไรคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ หนูก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่พิมพ์ผ่านช่องแอปแดงนะคะ มี มากมาย หลากหลายนะ มีทั้งด้านบวกด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกคอมเมนต์ด้านลบด้านบวกหนูขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วกันนะคะ บางคอมเมนต์หนูเข้าไปอ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างนะคะ ก็อย่าว่าหนูนะ เพราะคอมเมนต์บางครั้งมันมันมีด้านลบเยอะ คอมเมนต์ด้านลบจะเยอะนะคะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนคะโลกนี้นะคะมันมีสองด้านเหรียญมันมีสองด้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณจะมองหนูด้านไหนก็สิทธิ์แล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะ แต่สิ่งแรกที่หนูก็คือขอบคุณที่ยังเมตตายังเข้ามาดู ทุกคนคะไป เดี๋ยวเราไปด้านในกันเด้อ ดูดันๆแชร์ๆไปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็ทุกคนคะ สองร้อยกว่าท่านนะคะ ดูดูนานๆจะแชร์ไปนะคะ เมื่อคืนนะคะ หนูก็ขอบคุณนะคะ ยอดนะคะ คนดู สองพัน กว่าท่านนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ มันเขาอ่ามีคนแชร์นะคะ ก็ ก็ขาดเขาไม่ได้เนี่ยนะคะ เขาจะเป็น เขามาแชร์ พอแชร์ปุ๊บนะคะ คณะทัวร์เขาก็จะมาดูกัน เนี่ย สิ่งแรกหนูก็ขอบคุณเขานั่นแหละ หนูคิดว่าหลายท่านที่เคยติดตามเขาอยู่ก็จะรู้ว่าใครนะที่แชร์ให้หนูนะ แล้วก็ นะคะ หนูขอบคุณทุกความเมตตาจริงๆ ไป อุ้ยมีเครื่องเสียงเครื่องบินมาแล้ว ท่านใดนะคะเมตตานะคะ ล่าพิสูจน์นะคะล่าพิสูจน์เซอร์เวย์เราไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนเพราะฉะนั้นหนูฝากแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะใครอยากจะสนับสนุนเพจนะคะตามเลขบัญชีที่หนูปักหมุดไว้ได้เลยสนับสนุนหนูคนละสิบบาทยี่สิบบาทนะคะก็ได้นะคะ คือมันเป็นการต่อลมหายใจให้หนูมีไลฟ์พวกนี้ไปอีกวันนี้ท่านสนับสนุนมาหนูก็ต้องอะนะคะสะสมสะสมสะสมไว้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูก็เดินทางไป location อื่น location ไกล location ใหม่ ทุกวันนี้หนูเดินเดินทางเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยร้อยร้อยโลต้นๆนะคะ ต่ำต่ำต่ำสุดทุกคนค่ะหนูเดินทางต่ำสุดเลยต่ำต่ำเลยเจ็ดสิบห้าโลต่ำต่ำนะไปกลับก็ร้อยกว่าโลนะคะ แต่ยิงพื้นเนี่ยร้อยกว่าโลขึ้นตลอดนะคะเพราะ location หนูจะจะไม่ค่อยซ้ำ ไม่ใช่ไม่ซ้ำ location แต่หมายถึงว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนูจะวน วนแทบจะไม่ซ้ำนะคะ แล้วเราก็จะวนกลับมาเพราะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ กับเพจเล็กๆนะคะที่ไม่มีสปอนเซอร์จะใหม่ทั้งเดือนเป็นไปไม่ได้ทุกคนคะแต่เชื่อเถอะล่าพิสูจน์เซอร์เวย์มี location หลากหลายให้ทุกคนดูไม่เบื่อไม่จำเจแน่นอนไม่สดตลอดนะคะ ก็ วันนี้ถ้าใครจำ location นี้ได้นะคะเป็น location ที่ ด้านใน ด้านในนะคะมันจะมีเครื่องนะคะเครื่องจักรมีโรงงานนะคะที่เขานะคะทำเกี่ยวกับด้านเครื่องจักรนะคะแล้วก็ส่วนขาคนงานนะคะ เป็นการผลิตสินค้าคนงานนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะโดนดึงนะคะดึงผมเข้าไปในเครื่องจักรนะคะบางคนโดนไฟดูดก็มีบางคนนะคะโดนชิ้นส่วนนะคะเขาเรียกอะไรกระจัดกระจายเลยอะ เหมือนเหมือนเหมือนปั่นอะถูกชิ้นส่วนปั่นหักเลยค่ะเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้นะคะ นอกเหนือจากคำว่าโรงงานทุกคนคะมันเป็นพื้นที่อาถรรพ์ที่นะคะจะทำอะไรก็ มันมีแต่การสูญเสียนะคะหนูถึงตั้งชื่อว่าเครื่องจักร นะคะเครื่องจักรกินคนหรือเครื่องจักรเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหรือเครื่องจักรแดกคนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น หนูขอบคุณสิบบาทนะคะสิบบาทแรกนะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกความเมตตานะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เมตตานะคะที่สนับสนุนมานะคะซับ มันมันไม่เยอะแม่ทุกคนขามันไม่เยอะแต่มันมันมากด้วยน้ำใจมันทำให้หนูมีลมหายใจที่จะต่อในการทำเพจพรุ่งนี้ได้อีก นี่แหละสิ่งที่หนูบอกทุกคนนะคะ มันคือการต่อลมหายใจให้ของหนูนี่แหละทุกคนคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุดวงจิตดวงวิญญาณนะคะถ้าท่านอยู่ที่นี่นะคะโปรดรับรู้นะคะ ว่านะคะ ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะขอขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นไม่ได้เข้ามาลบหลู่ลองดีแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนะคะถ้าท่านมีอยู่ที่นี่จริงนะคะช่วยปรากฏตัวปรากฏกายปรากฏร่างออกมาให้ทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสหรือ นะคะออกมาสื่อสารให้ทุกคนได้ได้รับรู้นะคะว่าท่านยังอยู่ที่นี่จริงนะคะสาธุสาธุสาธุ คน พร้อมไหม พร้อมไหมคะ ทุกคนคะสองสัปดาห์มาเนี่ยหนูไม่เคยหยุดเลยทุกคนจะสังเกตได้นะคะไปดูได้ หนูไลฟ์ทุกวัน สองสามสัปดาห์แล้วเนี่ยที่หนูไม่เคยหยุดนะ นะคะทุกคนคะ ทุกคนจะเห็นนะคะเจ็ดวันเต็มๆเนี่ยเจ็ดวันสิบสี่วันเนี่ยครึ่งเดือนเนี่ยหนูไม่ได้หยุดเลย นะคะเพราะฝนไม่ได้ตกแล้ว นะเพราะฉะนั้นกำลังใจที่ดีเนี่ย ได้จากความเมตตาของทุกคน นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปไปไป อืม คน เดี๋ยวหนูหาทางก่อน หนูว่ามันไปทางนี้นะไปไปไป ทุกคน เดี๋ยวหนูหาทางก่อนนะ ดูดันนะคะจะแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ไป ไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ทุกคนมันจะมีเห็ดไหมเนี่ย มาหาผีแต่ถ้าเจอเห็ดจะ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 สาธุสาธุ ขอบคุณห้าสิบบาทนะคะขอบคุณคนที่เมตตากำไรนะคะ ขอบคุณห้าสิบบาทเดี๋ยว ทุกคนจำได้ปะ เฮ้ย เนี่ยทุกคนขามันจะเดินตรงเข้าไปในนู้นอะ เดี๋ยวนะ แล้วล้อมรอบหนูเนี่ยทุกคนเชื่อไหมมันเป็นป่าทั้งนั้น นะ รถเนี่ยไม่เข้ามาไม่ได้นะ มีใครอยู่ไหมคะ ยูหู ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เดี๋ยว มีเสียงอะไรไม่รู้ ทุกคนได้ยินปะ ใคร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 ส่งดาวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคน ขอบคุณนะคะคุณขอบคุณคุณแม่นะคะวรคณานะคะ ส่งดาว ฮะ ขอบคุณนะคะ สนับสนุนไม่แชร์ก็ได้นะคะเมตตาหนูสนับสนุนแค่สนับสนุนมานะคะสักยี่สิบบาทเนี่ยไม่ต้องแชร์หนูก็ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงปรี๊ดเลยค่ะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะคุณพี่ๆน้องเนือนน้องๆ เดี๋ยวหาทางไปก่อน เฮ้ย แต่ ไม่รู้ว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะคะ ไปดู นะ สวัสดีคุณฟ้าค่ะ ถ้าหนูไม่ได้อ่านชื่อใครอ่ะอย่าว่าหนูนะคะหนูมัวดูแต่งูเงี้ยวเขี้ยวขอ เฮ้ย ไปไป โอ๊ยไม้ทิ่มหน้า ฮะ ต้องเข้าป่ามาทางนี้หนูเจอแล้วทุกคนหนูเจอแล้ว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  ดวงจิตดวงวิญญาณ เอ้ย ท่านอยู่ที่นี่ไหมคะ ครั้งที่แล้วทุกคนเชื่อไหมคะหนูเจองูอะเจองูที่เนี่ยสองตัวเลยอะ เจองูนะ เฮ้ย น้ำแห้ง เฮ้ยเอาน้ำยังท่วมอยู่เลยเว้ย เฮ้ย น้ำยังท่วม เดี๋ยวนะ ข้างไหนอ่ะ เฮ้ย มีเสียง เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงใครร้องเรียกไหม อุ้ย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 เย็ดอุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยแม่เจ้าแม่แม่แม่ ไปเร็ว ขอโทษค่ะประตูมันกระเทือน มันมีอะไรวิ่งก็ไม่รู้หนูก็หลุดไปอีกแล้ว ใครอ่ะ มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ดวงจิตดวงวิญญาณ ผี เฮ้ย สัมภเวสี ที่อยู่ที่นี่ วันนี้ล่าพิสูจน์เฮ้ยมีคนโอนมาสองบาทด้วย ใครเนี่ยโอ้โหหนู ตั้งสองบาท แม่จ๋าใครโอนมาสองบาทถ้าถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็ได้นะแม่นะไม่ต้องโอนมานะแม่นะหนูก็เกรงใจจังเลย นะ แม่จ๋าถ้าไม่มีไม่ต้องโอนมาก็ได้เด้อ หนูเกรงใจจังเลยโอนมาสองบาทหนูเกรงใจมากจ้ะแม่ถ้าไม่มีแม่ไม่ต้องเด้อ อ๋อพ่อจ๋า คุณพ่อคุณพ่อโอนมาสองบาทถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะพ่อนะ คุณพ่อกำธรโอนมาสองบาทถ้าไม่มีไม่เป็นไรพ่อเพราะคุณพ่อเก็บไว้นะคะเก็บไว้ได้เลยนะพ่อนะหนูไม่ได้ดูถูกเงินนะพ่อนะแต่หนู จะได้ไม่เสียเวลานะแค่กดแชร์ให้ แค่กดแชร์ให้หนูก็เป็นกำลังใจแล้วจ้ะ นะ หนูเกรงใจจังเลยหนูกลัวเสียค่าโอน นะ ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนูหนูเหยียบเองหนูเหยียบหนูเหยียบ กิ่งไม้มันขวางทาง เฮ้ย มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ย ใครวะ ตอนแรกหนูเห็นใครตรงประตูตรงนั้นนะทุกคนเนี่ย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 ตรงเนี้ย แล้วมันแพ้ไปแล้ว จริงๆแต่มันหายไปแล้ว ถ้ามีใครอยู่นะคะโปรดรับรู้นะคะ เฮ้ย ห้องนี้ ห้องนี้มีเสียง ใครอ่ะ โอ้ย เสียงใครเดิน เฮ้ย เสียงใครเดินอยู่ในห้องนี้ มันมีเสียงเดินในห้องนี้ทุกคนค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ ใครวะ เดี๋ยว เฮ้ย มันมีเสียงเดินตลอดเลยอ่ะ อุ้ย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  ตอนแรกหนูคิดว่าหน้าคน กระป๋องใบนั้นอะตกใจเลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไป ใครวะ อุ้ย ช่องอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เย็ดอุ้ยขอโทษขอโทษคุณพระคุณพระ แค่สงสัย ช่องอะไรวะ โอ้ย ช่องนี้ผีปะเนี่ย มีใครอยู่ในอุ้ย เก้าร้อยกว่าท่านดูดูนานๆจะแชร์ไปมีใครอยู่ในรูไหมคะ ในรูนี้อุ้ย ในรูนี้มีใครไหม ในรูนี้มีใครไหม ขอเสียงคนอยู่ในรูหน่อยขอเสียงผีในรูหน่อย ขอเสียงอะไรก็แล้วแต่หนูก็ได้ มีไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยในรูมีเสียงเคาะ ทุกคน หืม กิน คนมองดิ ตอนแรกอะนะหนูเห็นมีอะไรยื่นออกมาจากในรูเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรวะ หรือมันเป็นหนู รอดไป ใครอะ เฮ้ย พุทธังเปิด ธัมมังเปิด เฮ้ยไม่ได้ทุกคนขอคาถาก่อนดีกว่าเอาใหม่เฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ย พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธยะเปิดด้วยนะโมปะทะเปิดด้วยท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะเปิดทุกทิศเปิดทุกทางเปิดทุกภูมิเปิดโลกแห่งดวงวิญญาณนะคะโลกแห่งดวงวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะคะขอให้ออกมาปรากฏตัวปรากฏกายปรากฏร่างให้ทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ มันมีเสียงทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงวะ เสียงอยู่ข้างในเนี้ย เฮ้ย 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 ไม่มี ไปไป เฮ้ย เฮ้ย ประตูขยับ ประตูขยับ ประตู ประตูขยับ เฮ้ย โอ้ยคุณพระคุณพระ โอ้ยแมงมุม เฮ้ยแมงมุม แมงมุม มีใครอยู่ในนี้บ้างไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาหานะคะ หญิงสาวนะคะ ที่ตุยคาเครื่องจักรที่นี่นะคะที่ดูดหนังโดนดูดหนังศีรษะไป นะคะ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียง วันนี้ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ เฮ้ย วันนี้ท่านอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ที่นี่ เฮ้ย